ดูนะครับ ปิดครั้งแรกของจริง คนเด็กมาวะ คนเด็กเลยนะ เออ
โอ้ โอ้ ของเล่นใหม่ ภาคไปนั่นแล้ว
เราเก็บมือแล้วบัดนี้
เออ
เรื่องนะครับ
คงไม่เหมาะสมกับสังคมชั้นสูง
เรื่องนะครับ
คงไม่ อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่แน่นอนกูจะไม่ถอย และต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิต
ครับ
รีวิวการใช้เครื่องนะครับ โอ้โห โอ้โห ของ
นายคิดว่านี่มันเป็นพรสวรรค์งั้นเหรอ นายคิดว่าฉันใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าฉันจะทำได้ขนาดนี้ ฉันฝึกมาเยอะมากเลยนะ แต่ไอตอน